สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอุ๋ย Asia Food Secrets นะคะ วันนี้อุ๋ยก็จะพามาทำปลาสวายแดดเดียวค่ะทำปลาสวายแดดเดียวยังไงให้อร่อยนะคะ วันนี้ค่ะอุ๋ยมีเคล็ดลับตากปลาของเราค่ะ ไม่ให้แมลงวันมากวนใจด้วยนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นเรามาล้างปลากันก่อนเลยค่ะ วันนี้ปลาที่อุ๋ยซื้อมาเนาะก็1ตัวค่ะ ตัวก็ค่อนข้างที่จะใหญ่เนาะประมาณ2โล อุ๋ยก็จะให้ที่ร้านนะ หั่นเป็นชิ้นมาให้เรียบร้อยเลยค่ะ แบบนี้นะเราใส่เกลือลงไปเลยค่ะ อุ๋ยจะใส่เกลือประมาณนะ2ช้อนโต๊ะค่ะ และน้ำส้มสายชูค่ะ ประมาณ4ช้อนนะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วเราก็เค้านะ ค่อยๆเค้าค่ะ เวลาเราเค้าเกลือค่ะ กับน้ำส้มนะ เราจะมีความรู้สึกได้เลยค่ะ ว่าเนื้อปลาของเรานะ จะไม่ลื่นนะ เนี่ยค่ะ ใหม่ๆเขาจะลื่นนะ เราก็ล้างเลยค่ะ ถูให้ทั่วนะ ใครมีมะนาวสามารถใช้เป็นมะนาวได้เลยนะ ใครไม่มีก็ใช้น้ำส้มแบบปุ๋ยอย่างนี้เลยละค่ะ เราก็ใส่น้ำล้างเลยค่ะ ปุ๋ยจะล้างประมาณ2น้ำนะคะ แล้วเราก็เอาใส่ตะแกรงค่ะ พักให้สะเด็ดน้ำเลย หลังจากที่เราล้างปลาแล้วนะ ให้ใช้นี่เลย ใครมีผงขมิ้นสามารถใช้ผงขมิ้นได้เลยนะ ใครไม่มีผงขมิ้นก็ใช้ขมิ้นสดตำเลยค่ะ และเกลือสมุทรค่ะ อุ๋ยจะใช้เกลือสมุทรนะประมาณครึ่งถุงพอนะ แล้วเราก็เติมน้ำลงไปค่ะ ประมาณเล็กน้อยค่ะ คนเกลือให้ละลายนะ แล้วเราก็ใส่ปลาลงไปเลยค่ะ คลุกปลาให้ทั่วนะ เห็นไหมว่าเริ่มเป็นสีเหลืองแล้วนะ ใครมีเป็นขมิ้นสดก็จะดีเลยนะ สีก็จะสวยมากเลยค่ะ ใครไม่มีใช้เป็นขมิ้นผงแบบนี้ได้เลยค่ะ นี่นะเราแช่ไว้ทั่วค่ะ ถ้าเพื่อนๆมีความรู้สึกว่ามันยังไม่ทั่วนะ เติมน้ำลงไปเลยค่ะ ให้ทั่วประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะได้ประมาณนี้นะ เวลาเราทำนะ กลิ่นจะคล้ายๆแกงส้มเลยค่ะ กลิ่นของขมิ้นจะลอยขึ้นมาเลยค่ะ ให้เราแช่ไว้แบบนี้ค่ะ การแช่ด้วยขมิ้นนะ อุ๋ยต้องการให้เขาลดความคาวและเพิ่มสีสันให้สวยงาม แถมยังจะให้ความหอมด้วยนะคะ สำหรับปลาสวายเนาะ จะได้สีสันที่สวยงาม แล้วก็จะได้ความหอม หลังจากอุ๋ยแช่ไว้ค่ะ ประมาณ5นาทีนะ เราก็มาล้างเลยค่ะ ทำความสะอาดเลยนะ หยิบขึ้นมาเลย เราก็จะได้ปลาสีออกจะเหลืองๆแบบนี้นะ นี่เลยอุ๋ยจะล้างสัก2น้ำค่ะ ล้างเสร็จแล้วนะเราก็พักให้สะเด็ดน้ำเลยค่ะ หอมด้วยนะคะ เราก็จะได้ปลาที่สีสวย ให้นำกระเทียมค่ะประมาณนะ2ช้อนโต๊ะค่ะ ปอกเปลือกให้หมดนะ อุ๋ยจะใช้กระเทียมไทยค่ะและกระเทียมจีนปนกันเนาะตำให้ละเอียดค่ะ เราต้องตำกระเทียมของเราให้ละเอียดเลยค่ะ นะให้ละเอียดแบบนี้เลยนะ เสร็จแล้วนะเราจะใส่น้ำปลาค่ะอุ๋ยจะใช้น้ำปลานะเป็นน้ำปลาอย่างดีเลยค่ะ นี่นะถ้วยที่อุ๋ยใช้วันนี้ค่ะจะเป็นครึ่งถ้วยตวงนะเศษ1/2ค่ะใส่ลงไปเลย แล้วก็กระเทียมค่ะ เราคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะ อุ๋ยจะเพิ่มเนาะความกลมกล่อม ด้วยน้ำตาลทรายค่ะ1ช้อนโต๊ะนะใส่ลงไปค่ะแล้วคนค่ะ นี่ค่ะแล้วผงชูรสค่ะใครไม่ทานผงชูรสไม่ใส่ก็ได้นะคะ อุ๋ยจะใส่ผงชูรสค่ะประมาณค่ะ ปลายช้อนชาเนาะอุ๋ยจะใช้เป็นช้อนที่เขาใช้คนกาแฟเล็กๆแบบนี้ค่ะใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วเราก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้ละลายก่อนเลยนะ วันนี้ค่ะอุ๋ยมีเคล็ดลับตากปลาของเราค่ะไม่ให้ แมลงวันมากวนใจด้วยนะคะ นี่ค่ะหลังจากละลายแล้วนะเราก็นำปลาของเราค่ะลงไปแช่เลย หลายๆคนบอกว่าถ้าเกิดมันไม่จมน้ำแบบนี้มันจะไม่ทั่วนะไม่ต้องห่วงค่ะเขาจะทั่วอยู่แล้วนะ จะมีส่วนใกล้หางเนี่ยเนาะที่อาจจะเข้าไปไม่เต็มที่ค่ะให้ใช้มีดเนาะบังเขาได้ค่ะ จะได้เข้าถึงเนื้อนะ บ้างเลยส่วนหาง นี่ค่ะ เราจะหมักทิ้งไว้แบบนี้นะสักประมาณ10นาทีค่ะ นี่ค่ะเมื่อผ่านไป10นาทีเนาะเราก็กลับมาค่ะพลิกเอาด้านล่างขึ้นข้างบนบ้างนะผัดกัน แล้วเราก็จะแช่ไว้ค่ะ ประมาณนะ 5 นาทีค่ะ นี่ค่ะ เมื่อครบเวลาแล้วให้เราหากล่องค่ะ หรือทัพเปอร์แวร์อะไรก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะนำใส่ตู้เย็นไว้ค่ะ หมักไว้1คืนนะ ก่อนที่เราจะนำไปตากแดดค่ะ เพื่อให้เข้าเนื้อนะ ปิดฝาค่ะ แล้วใส่ตู้เย็นค่ะ อุ๋ยจะใส่ไว้ในตู้เย็นช่องธรรมดานะคะ 1คืนค่ะ นี่ค่ะ หลังจากที่อุ๋ยแช่ตู้เย็นมา1คืนแล้วนะ เราก็จะได้แบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็หาตะแกรงค่ะ วางค่ะ เพื่อตากกันเลยนะ นี่ค่ะ เวลาเราก่อนที่เราจะตักเราก็จุ่มน้ำเขาหน่อยเนาะ ให้เขาชุ่มๆน้ำค่ะ น้ำนี้นะ สามารถใส่ตู้เย็นนะ สามารถเอามาแช่ได้อีกนะคะ ไม่ต้องทิ้งค่ะ นี่ค่ะ วิธีค่ะที่จะทำให้แมลงวันไม่มากวนใจนะคะ ให้เพื่อนค่ะ หั่นหอมใหญ่ค่ะ หอมใหญ่1ลูกนะ อุ๋ยจะหั่นเป็นลูกเต๋าค่ะ และแบ่งใส่ชามไว้ค่ะ 4 ชามนะ แล้วเราก็เติมน้ำลงไปเลยค่ะ หลังจากที่เราเติมน้ำนะคะ ให้ท่วมเลยค่ะ แบบนี้นะ แล้วเราก็เอามาวางค่ะ ล้อมรอบเนาะ 4 จุดประมาณอย่างนี้เลยนะคะ เราเพิ่มนะคะ พริกค่ะ ให้ใช้เป็นพริกแห้งค่ะ พริกแห้งเอามาโรยค่ะ ไว้รอบๆเลยนะ รับรองค่ะ ทำแบบนี้นะ ต้องทำให้ครบแบบนี้เลยค่ะ รับรองค่ะ แมลงวันไม่มากวนใจนะคะ
นี่ค่ะ หลังจากที่เราตากแดดแล้วนะอุ๋ยจะเลือกชิ้นสวยๆออกมาทอดให้ดูก่อนเลยค่ะ ชิ้นใหญ่ๆเนาะ ที่เหลือนะ เวลาเก็บค่ะ ก็ให้เอาใส่ถุงนะ แล้วก็ผูก แล้วเราก็แช่ช่องฟรีซไปเลยค่ะ สามารถเก็บไว้กินนานข้ามปีเลยค่ะ
ถ้าชอบคลิปนี้ฝากติดตามช่อง Asia Food Secret ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เวลาไปก่อนค่ะ สวัสดี